เห็นกีตาร์สภาพกีตาร์ตัวเองตอนผมตื่นมาผมน้ำตาไหลเลยพี่เอาตรงๆ ทีนี้ผมก็เห็นเพื่อนผมมันอยู่ข้างๆข้างๆเวทีมันจะมีห้องนะครับพี่
อือหือ
ประตูมันเปิดอยู่ ทีนี้ก็เห็นมันสองคนเพื่อนอ่ะผมก็เลย ได้ไปถามว่าได้ไปแสดงละครวันวิทย์อะไรไหม
อือหือ
ก็เลยคุยกันนิดหน่อยก็คุยกันแค่นั้นแหละครับตะโกนมาอีกฝั่งนึงเฮ้ยมึงยุ่งอะไรมึงคุยอะไรผมก็ไม่เข้าใจเอ้าทำไมพูดอย่างนั้นล่ะเพราะความรู้สึกผมนะครับตะโกนมาเฮ้ยมึงคุยอะไรมึงยุ่งอะไรอะไรประมาณนี้แบบก็เลยแบบลองมันก็หลายๆเรื่องนะครับมันอาจจะไม่ใช่เรื่องแบบยังไงหรอกแบบก็พูดโพสต์ไปว่าแบบทำไมถึงถามอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อือหือ
ถามอะไรทำไมถามไม่ได้เลยหรือไงทีนี้ปุ๊บก็ใหญ่มาจากไหนอะไรประมาณนี้ผมก็พูดแต่ผมไม่ได้ระบุถึงใครครับพี่ที่เข้าใจป่ะครับ
เราวันนั้นเราโต้ตอบกลับไหม
มันเป็น อ๋อตอบครับว่าอ๋อแค่ถามเพื่อนเฉยๆครับว่าได้ไปแสดงละครวันวิทย์ไหมแค่นั้นตอนที่ครูแกถามมาหลังจากนั้นก็ที่ว่าผมโพสต์นะก็เลยว่าแบบทำไมแค่ถามเฉยๆทำไมต้องขึ้นเสียงแล้วแบบพูดแต่ว่าผมก็ไม่ได้อ้างอิงถึงใครอะไรประมาณนี้ครับแต่พูดแค่แบบระบายเฉยๆทีนี้แล้วผมก็ไปนอนในห้องดนตรีประมาณ
อืม อือหือ
11 โมงนี่นะครับเพิ่งมารู้ว่าแบบมีคนมาปลุกว่ากีตาร์พี่โดนแล้วนะฟาดแล้วนะทีนี้อ้าวผมว่าเอ้าแบบตกใจมากเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นนะสภาพแบบฟาดอะไรทุบคือผมเห็นสภาพแบบคอกีตาร์มันไม่ได้อยู่ด้วยกันกับตัวมันนะครับพี่คือแบบอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นนะทำไมซึ่งในโพสต์ผมอ่ะผมก็ไม่ได้อ้างอิงถึงใครนะพี่ทำไมแกต้องมาเดือดร้อนแล้วก็มาโวยวายไอ้โอ้มอยู่ไหนคือคนในนั้นเขาได้ยินกันหมดเลยครับแล้วก็มาพังงานครับผมก็มาแบบทุบกีตาร์ก่อนแบบซ้ายก็ไปหมดอะไรก็ไปหมดคอก็แบบว่าไม่รู้หักหรือยังไงเพราะมันออกจากกีตาร์เลยยังไม่ได้เช็คไม่ส่งร้านเช็คเลยครับเห็นกีตาร์สภาพกีตาร์ตัวเองตอนผมตื่นมาผมน้ำตาไหลเลยพี่เอาตรงๆแบบของที่เราแบบเล่นมาเนาะผมก็มีแค่ตัวเดียวครับพี่ซื้อมาครับพี่ตั้งใจว่าจะซื้อมาเพราะตอนนั้นก็เริ่มหัดเล่นเนาะมันใจมันรักกับพี่ใจเราก็แบบว่าก็เลยลองเล่นดูมันมีคุณค่ามันมีอะไรมากมายครับมันมีอะไรมากมายในนั้นกูดนตรีด้วยกันบอกว่าโอมกลับบ้านไปก่อนเพราะว่าสถานการณ์มันน่าจะหนักมากถึงขั้นนั้นแล้วครับโอมกลับก่อนโอมกลับก่อนมันเดี๋ยวเจอมันจะยากครับพี่เพราะผมไม่รู้จะเกิดอะไรกับผมบ้าง
อืมอืม
ตอนนี้นี่คือจะเรียกไปคุยอยู่ครับวันนี้ก็วันนั้นก็เรียกไปคุยแล้วแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยคนที่ฟาดไม่อยู่ครับวันนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้เลยครับ
ไม่อยู่ เขาเป็นครูที่นี่นานหรือยัง
โอ้นานแล้วครับจะเกษียณเดือนหน้าครับก็เสียใจครับผมเสียใจมากๆเลยครับเพราะว่าก็มีตัวเดียวผมก็ไม่ได้มีเงินไปซื้ออะไรมากมายขนาดนั้นมันก็เคยพังนะผมก็พยายามซ่อมผมพยายามที่จะ ซ่อมไปเรื่อยว่าใช้ว่าก็รักมันนะครับก็ซื้อเองครับผมตอนแรกว่าจะได้ใช้ของโรงเรียนนะครับทีนี้ของโรงเรียนเนี่ยมันเกิดว่าใช้ไม่ได้ก็คือเอาของตัวเองมาให้ใช้ก่อนแล้วเราก็เล่นผมก็ไม่ได้มีปัญหาติดใจขนาดนั้นครับเพราะผมก็เป็นก็อยากให้น้องเล่นเนาะเพราะตัวเองก็เล่นเห็นคนอื่นเล่นก็แบบว่าสนับสนุนน้องที่ว่าม.1
ซื้อเอง อืม
ม.ต้นนะครับอยากเล่นก็เลยโอเคผมไม่ต้องการคำขอโทษหรืออะไรนะครับไม่ต้องการแค่ว่าอยากให้กีตาร์ผมอะแบบมันสามารถกลับมาเล่นได้เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้เพราะผมก็เก็บเงินมันซื้อด้วยตอนนั้นผมก็ไปปิดเทอมก็ไปทำงานอะไรบ้างกว่าจะได้มาคือมันยากครับพี่ถ้าเขาจะไม่นั่นจริงๆนะผมก็ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวผมแบบไปทำงานหรืออะไรก็ได้คือจะทำให้มันกลับมาเล่นได้
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไฟไม่ผับตำรวจได้ออกเสียหายพลอยแฉ